วันนี้ทำผัดวุ้นเส้นค่ะ ผัดไข่เอาไว้ก่อนนะคะ แยกเอาไว้นะคะ นำวุ้นเส้นที่แช่น้ำนะคะ มาลวกนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เส้นนุ่มๆนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ใส่น้ำมันมะกอก ผัดกระเทียมสับให้มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปนะคะ ผัดเนื้อหมูนะคะ แล้วก็ใส่ผักกะหล่ำปีลงไปนะคะ ผัดกะหล่ำปีนะคะ เหยาะน้ำเปล่านิดหน่อยนะคะ เพื่อให้ผักสุกเร็วขึ้นนะคะ ตามด้วยแครอทที่ลวกเอาไว้แล้วนะคะ ผัดรวมกันนะคะ ตามด้วยวุ้นเส้นนะคะ ยียีเส้นนะคะ ให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ปรุงเครื่องปรุงด้วยน้ำมันหอย ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ พริกไทยนะคะ รวมกันในถ้วยเดียวนะคะ ผัดให้เข้ากันเสร็จนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ที่พักไว้ ใส่หอมซอยนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็มะเขือเทศด้วยนะคะ มะเขือเทศนี่จะไม่เอาเม็ดนะคะ จะเอาแต่ส่วนที่เป็นผิวนะคะ แล้วก็ผัดรวมกันแบบนี้นะคะ สีสันก็จะได้สวยงามมากขึ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อย หน้าตาน่าทานค่ะ รสชาติก็ดีอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปทานพร้อมๆกันเลยนะคะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะทุกคน ผัดวุ้นเส้นเมนูอาหารไทยทำง่ายอร่อยดีต่อใจอีกแล้วค่ะ